ครัวไทยในฝรั่งเศสสวัสดีค่ะ คลิปนี้หวานจะพาเพื่อนๆไปดูเมนูที่เราทำเลี้ยงเพื่อนกันอีกแล้วนะคะ พอดีเป็นวันหยุด แล้วก็พาไปเอาผักไทยที่สวนผักแถวบ้านเราเองค่ะ ไปแค่ 15 นาที เที่ยวนี้สวนผักสวยมากเลยนะคะ เพราะว่าผักออกเยอะมากเลยค่ะ ส่วนเมนูที่เราจะทำเลี้ยงเพื่อนวันนี้ก็เป็นกุ้งหอยปูปลาที่เราได้มาจากเรือสดๆวันก่อนนะคะ ตามมาทำอาหารกับหวานแล้วก็ตามไปเที่ยวสวนผักกับหวานได้เลยค่ะ อย่างที่บอกว่าวันจันทร์วันอังคารร้านเราปิดนะคะ แต่เราก็ไม่ได้อยู่นิ่งค่ะ ถ้าไม่ทำกิจกรรมกับเพื่อนทำกับข้าวเลี้ยงเพื่อน เราก็จะไปนู่นไปนี่ไปซื้อของกันค่ะ อย่างวันนี้นะคะ เราก็ชวนเพื่อนมาทานข้าวที่บ้าน แต่ก่อนที่จะไปกลับไปทำอาหารที่ร้านหวานก็มาที่สวนผักก่อนค่ะ ช่วงเช้านะคะ ขับรถจากบ้านมาก็ 15 นาทีหวานมากับป้าดา2คนค่ะ เพื่อนๆเห็นมะละไหมคะ สวยมากเลยค่ะ สวนผักนี้ประมาณ10กว่าไร่ได้นะคะ เป็นป้ากับลุง2คนนี้เป็นคนทำสวนนะคะ แกเป็นคนลาวนะคะ แต่ถ้า